สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่ Autovilla สาขาลำลูกกา วันนี้บีมขอเอาใจซีโตสักหน่อยกับกระบะ X Series ตัวสูงมีคันไหนบ้าง ไปดูกันเลย โอ้โห แม็กแดงแบบนี้ถูกใจซีโตแน่นอนค่ะ กับ Isuzu D-Max Cab 4 Highlander 1.9 X Series เกียร์ธรรมดาปี 2023 ขอโชว์ข้างในหน่อยนี่ โอ้โห ติดโช้คมาแบบนี้เลย และที่สำคัญนะจ๊ะน็อตไม่เคยไขแผ่นเพจจากโรงงานยังอยู่เดิมๆเลย ราคาคันนี้ 689,000 ผ่อนเพียง 10,000 บาทเท่านั้นเอง แม็กเดิมจากโรงงานเลย หวังว่าจะถูกใจซีโตนะคะ กับ Isuzu D-Max Cab 4 Highlander 1.9 X Series เกียร์ธรรมดาปี 2018 เครื่องเดิม ออปชั่นแน่น แต่ที่ไม่แน่นคือราคาเบาจัดเลย กับราคา 479,000 บาท ผ่อนเพียง 8,000 บาทอะโอ้โห พ่อแม่พี่น้องนี่ ภูมิใจนำเสนอคันนี้มากกับ Isuzu D-Max Cab 4 Highlander 1.9 X Series เกียร์ออโต้ด้วยนะ ปี 2021 และตามสไตล์เขาเลยนะ X Series เขาแต่ง roll bar มาให้แล้ว และพร้อมกับสติกเกอร์ X Series สวยๆ แบบนี้เลย ราคาคันนี้สีดำคันนี้ 649,000 บาท ผ่อนเพียงเดือนละ 1,800 บาทเท่านั้นเอง จัดเลยก็สวยขนาดนี้ไม่จัดได้ยังไง เพราะว่าที่เต็นท์ของเรามีโปรโมชั่นให้เลยจุกๆ ส่วนลดให้เลยมากถึง 10,000 บาท หรือว่าจะเป็นฟิกแมนซ่อมศูนย์ด้วยนะ 2 ปี 20,000 โล ถ้าชอบนะจ๊ะ มาดูได้ที่เต็นท์ของเราหรือว่าโทรเบอร์โทรด้านล่างได้เลยนะจ๊ะ